เรื่องสยองในห้องมืดคลิปนี้ครับ ขอพูดถึงตำนานเรื่องเล่าของ ลัดดาแลนด์ครับ ลัดดาแลนด์ถูกกล่าวขานว่าเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งครับที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ ด้วยตำนานที่โด่งดังมากๆ โด่งดังถึงขั้น นำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ครับ และภาพยนตร์นี้ก็สามารถทำรายได้ไปถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้าน ความอาถรรพ์ของลัดดาแลนด์ครับ ทำให้วัยรุ่นจำนวนมาก ต้องไปลองของกันพิสูจน์ความกล้ากัน ถึงขั้นมีคำเปรยว่าหากใครที่ชอบเรื่องผี แต่ไม่ได้มาที่ลัดดาแลนด์ก็แสดงว่ายังมาไม่ถึงเชียงใหม่ครับ เดิมที่ลัดดาแลนด์ครับถือว่าเป็นความทรงจำอันงดงามของชาวเชียงใหม่เลยครับในยุค สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นโครงการจัดสรรที่ใหญ่ที่สุดครับ ของนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ คนในหมู่บ้านครับจะถือว่าเป็นคนที่มีฐานะดีทั้งหมด เรียกว่าเป็นหมู่บ้านของเศรษฐีเลยก็ได้ แต่เรื่องมาเกิดตอนที่บ้านหลังหนึ่งในโครงการครับ ถูกคนร้ายฆ่ายกครัว แล้วเรื่องสยองก็เริ่มต้นขึ้นจากจุดนี้ เพราะคนที่อยู่บ้านใกล้ๆกับบ้านหลังนั้นครับ บางทีก็ได้ยินเสียงร้องไห้บ้าง ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือบ้าง บางครั้งก็ได้ยินเสียงหัวเราะ และที่เจอจนอยู่ไม่ได้ ก็คือคนแถวนั้นครับ ยังเห็นครอบครัวที่ตายไปแล้ว บางทีออกมายืนหน้าบ้านรดน้ำต้นไม้ ใช้ชีวิตตามปกติ ทำให้คนที่อยู่ในหมู่บ้าน ไม่กล้าที่จะออกบ้านช่วงเวลาเที่ยงคืนจนถึงเช้าเลยครับ ยิ่งนานวันเข้าครับ ก็ยิ่งหนักเข้าเรื่อยๆ หลอกคนในหมู่บ้านคนแถวนั้นจนอยู่กันไม่ไหวครับ พากันย้ายออกเกือบหมด ทำให้แถวนั้นกลายเป็นบ้านร้างซะส่วนใหญ่ครับ และยังมีบ้านอีกสามหลังที่ยังไม่ไปไหน หนึ่งในสามหลังนั้นครับ เจ้าของเป็นฝรั่ง ก็จะมาอยู่ประเทศไทยในช่วงเวลาที่ อากาศหนาวเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ เจ้าของบ้านก็เลยจ้างลูกจ้างที่เป็นสาวชาวพม่าครับ เพื่อมาดูแลบ้านในช่วงที่ตัวเองไม่อยู่ แต่ผ่านไปได้ไม่นานครับ ก็มีโจรมาขึ้นบ้านหลังนั้น และฆ่าสาวชาวพม่าคนนั้น หมกศพไว้ในห้องเก็บของใต้บันไดครับ กว่าจะมาพบศพครับ ก็ผ่านไปเกือบสองเดือน และการที่พบศพได้ก็เพราะว่าบ้านที่ยังเหลืออยู่ใกล้ๆครับ ได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากในบ้าน แต่ก็ตอนแรกก็ไม่ได้สงสัยอะไรนะครับ เพราะยังเห็นว่าสาวชาวพม่าคนนั้นมาทำความสะอาดบ้านเป็นปกติ จนกลิ่นมันแรงขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่งทนไม่ไหวครับ ก็เลยบอกว่าให้ทำความสะอาดหน่อย เพราะอาจจะมีหนูตายหรือเปล่า แต่หลังจากที่พูดเสร็จไปครับ เด็กสาวชาวพม่าหันหน้ามาหาครับ ก็เป็นหน้าแบบเละๆ ทำให้เจ้าของบ้านหลังข้างๆ รีบไปแจ้งความ แล้วก็แจ้งให้เจ้าของบ้านทราบทันที จากนั้นพอเปิดบ้านเข้าไปดูครับ ก็พบว่าหญิงสาวชาวพม่าคนนั้นเป็นศพไปแล้ว แต่พอหลังจากนั้นก็ยังคงเห็นเด็กสาวชาวพม่าคนนั้น มาทำความสะอาดบ้านนั่งอยู่จุดเดิมเป็นประจำ แต่ถ้ามานั่งธรรมดาไม่มายุ่งก็คงจะดีครับ บางคนเล่าว่าบางครั้งก็จะเห็นเด็กสาว มายืนมองที่หน้าต่างตอนกลางคืนด้วย คราวนี้ก็ย้ายกันออกจนแทบจะหมดหมู่บ้านเลยครับ นอกจากนี้แล้วครับ ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับการเสียชีวิตในลัดดาแลนด์อีกเป็นจำนวนมาก ผมจะยกตัวอย่างให้บางเรื่องบางตำนานนะครับ อย่างเรื่องแรก มีคู่รักคู่หนึ่งครับ รักกันมาก และมาอธิษฐานขอให้ความรักสมหวังกับต้นไทรหน้าลัดดาแลนด์ แต่แล้วพอพ่อแม่ฝ่ายหญิงไม่ตอบรับและไม่ยอมรับ ทั้งสองคนก็ชวนกันมาแขวนคอตายใต้ต้นไทร และว่ากันว่าเมื่อถึงวันครบรอบการผูกคอของทั้งคู่ คนแถวนั้นครับก็จะได้เห็นคนทั้งคู่ห้อยตรงเตงพร้อมกับส่งยิ้มให้ เรื่องที่สอง ช่วงก่อนที่สวนสาธารณะในหมู่บ้านลัดดาแลนด์จะสร้างเสร็จครับ ตอนที่ขุดหลุมเพื่อจะทำบ่อน้ำ มีการพบกับโครงกระดูกด้วย แต่ก็ไม่มีใครเปิดเผยให้ทราบกัน สาม ก่อนจะเป็นลัดดาแลนด์ สถานที่แห่งนี้ทั้งเปลี่ยว ทั้งมืด และน่ากลัว จึงมีการนำศพคนตายที่ถูกปล้น หรือถูกฆ่าข่มขืนมาทิ้งกันไว้หลายต่อหลายศพ สี่ มีหญิงสาวและหญิงขายบริการหลายรายที่ทำแท้ง แล้วนำซากเด็กไปทิ้งไว้ในสระน้ำ ว่ากันว่ามีมากกว่าร้อยศพเลยทีเดียว ห้า มีหนุ่มขี้ยาคนหนึ่งครับ ผียาเกินขนาด แล้วเกิดช็อกตายคาศาลาริมสระน้ำของลัดดาแลนด์ ซึ่งกว่าจะมีคนมาพบศพก็เน่าไปแล้ว แต่ก็ล่ำลือกันว่าสาเหตุที่ช็อกตายไม่ใช่เพราะยาครับ แต่เพราะโดนเอาไปเป็นตัวตายตัวแทนมากกว่า หก มีการนำศาลพระภูมิรวมถึงตุ๊กตาสะเดาะเคราะห์มาทิ้งไว้เป็นจำนวนมาก จนทางเทศบาลต้องนำไปทิ้งนอกเมือง แต่ก็ไม่เคยทำสำเร็จครับ เพราะถึงจะย้ายไปไกลแค่ไหน วันรุ่งขึ้นทั้งหมดก็จะกลับมาที่เดิม เจ็ด มีหญิงสาวมาขอความรักกับต้นไทรหน้าหมู่บ้านลัดดาแลนด์ แล้วผิดหวังในความรักจึงกินยาฆ่าแมลงตายใต้ต้นไทร โดยทิ้งจดหมายไว้สั้นๆว่าจะอยู่ข้างๆเธอตลอดไป และยังมีอีกหลากหลายตำนานครับที่เกี่ยวข้องกับหมู่บ้านลัดดาแลนด์ แต่หลังจากที่เรื่องราวทั้งหลายครับถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีทั้งคนเชื่อ คนไม่เชื่อ จนในที่สุดก็มีคนออกมาพิสูจน์และยืนยันครับ ว่าหมู่บ้านลัดดาแลนด์ ตลอดระยะเวลาที่เปิดกิจการ ไม่เคยมีเหตุการณ์ฆาตกรรม หรือเหตุการณ์แบบในหนังมาก่อนเลย และที่สำคัญครับ ลัดดาแลนด์ไม่ใช่หมู่บ้านจัดสรร คาดว่าที่ผ่านมาก็มีคนพูดปากต่อปากเป็นจำนวนมาก เมื่อไปไล่ถามจริงๆ ก็ไม่มีใครสามารถยืนยันหรือบอกลักษณะผีที่เคยเจอได้ครับ คาดว่าสาเหตุที่ทำให้เป็นเรื่องล่ำลือจำนวนมาก เพราะสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่มีป่ามีต้นไม้ใหญ่ ทำให้ดูน่ากลัว จึงนำมาผูกว่าเป็นที่อยู่ของผี จนกลายเป็นสถานที่ผีสิงไป ส่วนสาเหตุที่เลิกกิจการลัดดาแลนด์นั้น คาดว่ามีสองสาเหตุหลักครับ คือ หนึ่ง เจ้าของกิจการเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับกิจการของตัวเอง และ สอง เริ่มแบกรับต้นทุนไม่ไหว เนื่องจากลัดดาแลนด์ต้องจ้างคนจำนวนมาก ทำให้ตัดสินใจเลิกกิจการไป ทุกวันนี้ลัดดาแลนด์ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากนักครับ แต่ก็มีนายทุนบางคนซื้อที่ดังกล่าวไปบางส่วน เพื่อไปใช้ทำธุรกิจต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับใครที่มีเรื่องสยองก็สามารถส่งมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ แล้วพบกันใหม่ครับ เรื่องสยองในห้องมืด